ชวนลองเที่ยวพามาเที่ยวหมู่บ้านมังกรสวรรค์แลนด์มาร์คแห่งสุพรรณบุรีเลยนะฮะ ที่นี่ครับมาเที่ยวเหมือนได้มาอยู่เมืองจีนเลย ที่นี่ก็มีทั้งตลาดขายของร้านอาหาร มีพิพิธภัณฑ์ มีอุทยาน มีจุดให้ถ่ายรูปเยอะแยะครับ เหมือนเรามาเที่ยวเมืองจีนเลย เราก็มาร้านแรกครับก๋วยจั๊บเก้าห้องครับ ตำนานตั้งแต่ตลาดร้อยปีเลยครับ เป็นมีทั้งเย็นตาโฟราดหน้าข้าวมันไก่ทอดนะฮะ ต่อด้วยร้านที่สองครับโรงเตี๊ยมครับ ก็มีข้าวหน้าเป็ด ข้าวมันไก่ มีผัดไทยหอยทอด แล้วก็มีสเต็กด้วยนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่พิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกรนะคะก่อนเข้าชมด้านในขออธิบายเกี่ยวกับระบบให้ได้ทราบกันก่อนค่ะเนื่องจากด้านในเป็นระบบกึ่งอัตโนมัติควบคุมการเปิดประตูโดยพนักงานนำชมเมื่อประตูเปิดแล้วจะเปิดค้างเพียงหนึ่งนาทีเท่านั้นแล้วจะปิดเองอัตโนมัติค่ะทุกการเข้าชมด้านในสามารถถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้ทุกห้องการจัดแสดงก่อนเข้าชมด้านในเดี๋ยวขออธิบายสองจุดนี้ให้ได้ทราบกันก่อนนะคะนรัตน์ค่ะดูภาพที่เห็นอยู่ด้านในตารางนี้คือภาพที่ทางเรานำมาจากห้องจัดแสดงจริงทางด้านในค่ะด้านในนี้ค่ะจะมีทั้งหมด ยี่สิบ ห้องจัดแสดงเมื่อเข้าไปแล้วอาจจะมืดสักนิดหนึ่งเมื่อภาพยนตร์ฉายขึ้นมาแสงสว่างจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
พ่อมาไหว้ทุกวันเลยศรัทธาจริงๆนะคะ
ใช่ ไหว้มาตั้งแต่ปู่ย่าตาทวด ซึ่งสอนเอาไว้ว่าเป็นบุญของชาวจีนที่อพยพมาแผ่นดินไทย คนไทยเนี่ยน้ำใจงามไม่แบ่งแยกเชื้อชาติ
งั้นหนูก็โชคดีสิคะที่เกิดในเมืองไทย
แน่นอนลูก พ่อก็ภูมิใจที่พ่อมีโอกาสได้กระชับความสัมพันธ์ในโอกาสครบ ยี่สิบ ปี การสถาปนาทางการทูตไทยจีน เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด
อ้อหนูจำได้ค่ะหนูก็ไปเมืองจีนกับพ่อด้วย
ไทยกับจีนน่ะนะ เป็นมิตรกันมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยแล้ว วัฒนธรรมไทยจีนที่เต็มไปด้วยคุณธรรม ก็สามารถผสมกลมกลืนกับวิถีชีวิตของคนไทยได้อย่างแนบแน่น
อ๋อ ก็อย่างที่พ่อสอนหนูว่าจะต้องกตัญญูรู้คุณแผ่นดินใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะลูก คนจีนเขาสอนอย่างนี้มาตั้ง ห้าพัน ปีแล้ว พ่อจึงได้คิดที่จะสร้างพิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกรนี้ขึ้นมา เพื่อให้ลูกหลานทั้งชาวไทยจีนได้เรียนรู้หลักธรรมของชีวิต ซึ่งสามารถใช้ได้กับทุกชาติทุกภาษา
พ่อคะหนูว่าอย่าเสียเวลาเลยค่ะรีบพาท่านผู้มาเยือนไปท่องอดีต ห้าพัน ปีกันเถอะค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพ่อมีไกด์กิตติมศักดิ์ช่วยพาไป ขอเชิญทุกท่านเลยครับ
ต่อไปค่ะเดี๋ยวเชิญนะคะพาทุกท่านย้อนรอยประวัติศาสตร์จีน ห้าพัน ปีตั้งแต่ประตูนี้เชิญค่ะ
ทำกินสองฝั่งแม่น้ำเหลือง เผ่าของเอียนตี้ หวงตี้ เป็นสองเผ่าใหญ่ ทำศึกต่อกันจนรู้แพ้รู้ชนะ แต่ด้วยน้ำใจลูกผู้ชาย จึงร่วมกันก่อตั้งชนเผ่าจีน สร้างบ้านแปลงเมือง รุ่งเรืองสืบมา ชาวจีนเรียกตนเองว่า ลูกหลานเอียนหวง หลุมพระศพของท่านทั้งสองยังได้รับการเส้นไหว้ในฐานะบรรพบุรุษของชนชาติจีน สี่พันปีที่แล้ว ขณะที่พระนางซีหลิงซื่อ พระมเหสีในจักรพรรดิหวงตี้กำลังดื่มชาอยู่ใต้ต้นหม่อน มีรังไหมบนต้นหม่อนร่วงลงในถ้วยชา ความร้อนของน้ำชาทำให้เส้นใยในรังไหมหลุดออกจากกัน ด้วยเห็นเส้นใยไหมสีขาวมันวาวงดงามนัก จึงลองดึงเส้นใยออก พบว่ามีความเหนียวนุ่ม และเป็นที่มาของการสาวไหมตั้งแต่นั้น สีสันของเส้นไหมได้จากการชุบน้ำดอกไม้ ก่อนจะนำมาทออย่างประณีตเกิดเป็นผ้าไหม ที่เป็นความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมจีนอีกนับพันพันปีต่อมา
ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองครับของเมืองสุพรรณ One day trip ฮะสวยแล้วก็ร่มเย็นนะเหมือนเดินอยู่อ่ามาเก๊าฮ่องกงไต้หวันประมาณนี้ นี่ครับบรรยากาศครับ หอชมวิว จบทริปเที่ยวแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้กับชวนลองเที่ยว ทริปหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหน โปรดติดตามชมนะครับ